อ่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนวัดหลวงที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องที่สองของ Part of Speech กัน คือ pronoun นะจ๊ะ นะจ๊ะนี่เป็นคำสร้อย มีแต่ pronoun ที่เราจะเรียน ทีนี้หนูเห็นตารางนี้ไหมคะ ตารางนี้จำเป็นที่จะต้องเขียนให้มันต่อกัน เพื่ออะไร เพื่อให้มันง่ายต่อการดู แต่ว่าลายมือครูเนี่ยอาจจะเอียงเอียงนิดนึง ทีนี้ครูจะพาเราไล่ว่า pronoun แต่ละแบบมีอะไรบ้าง จะให้นักเรียนที่เรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูวิดีโอนี้อยู่ใช่ไหม อันดับแรกให้จดตารางนี้ก่อน แล้วค่อยจดคำแปลตามทำความเข้าใจตามทีหลัง เนาะ มันจะได้เป็นการพิสูจน์ด้วยว่า เราดูวิดีโอครูจริงหรือเปล่า จริงไหมหรือแค่เลื่อนผ่าน อ่ะ ทีนี้มาดู อันแรก อันแรกฝั่งนี้ คืออะไรคะ คือ subject pronouns subject pronoun แน่นอน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า subject subject แปลว่า ประธาน subject pronouns คือประธานที่เป็น pronoun นั่นเอง อ่ะ ต่อมา อันที่สอง object pronoun อันที่สองนะคะ นี่คือ object ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเหมือนกันว่าเป็นอะไร object คือกรรม pronoun ที่เป็นกรรม ต่อมา possessive pronoun อันนี้จะยาวหน่อยหนึ่ง อันนี้จะเป็น pronoun ที่อะไร อ่ะกูอาจจะชี้อันนี้ไป เอาใหม่ อันแรก อุ้ยรู้สึกเหมือนย้อนยุคเป็นคุณครูแม่ป้า อ่ะ อันแรก subject pronoun คือ pronoun ที่เป็นประธาน เพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้ว subject แปลว่า ประธาน ต่อมาทำความรู้จักกับแถวที่สองคือ object pronouns คือ pronoun ที่เป็นกรรม อ่ะ object แปลว่า กรรม pronoun แปลว่า ก็แปลว่า pronoun แหละ ต่อมาค่ะ เราจะเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า pronoun จะไม่มานั่งแบบว่าคำสรรพนามใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ อันนั้นให้จำไว้ในใจ แต่ว่าเวลาเราเรียนด้วยกันเพื่อความกระชับฉับไวรวดเร็ว เราจะเรียกทุกอย่างว่า pronoun โอเคนะ ต่อมา possessive adjective อ่ะ อันนี้จะเป็นอะไร จะเป็น pronoun ที่อยู่ในรูปของการแสดงความเป็นเจ้าของ ให้เราเขียนความหมายของอันนี้ว่า การแสดงความเป็นเจ้าของ ไม่เคาะน้อยเนาะ การแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อันนี้ ต่อมา possessive pronoun อันนี้จะเป็นอะไรคะ จะเป็นในรูปของอะไรเอ่ย อันนี้แสดงความเป็นเจ้าของไปแล้ว อันนี้จะเป็นเจ้าของแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่อยู่ในรูปของกรรม มันจะอยู่ท้ายสุดของประโยค เดี๋ยวหนูก็จะเจอในข้อสอบ ต่อมา ต่อมา อุ้ยไม่อยากให้เห็นหุ่นครูผู้สอนเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา อันต่อมาอันสุดท้าย อันสุดท้าย อ่ะ reflective pronoun คือคำนามที่บอกว่าทำด้วยตัวเอง เป็นการบอกว่าทำด้วยตัวเอง self S E L F self แปลว่าด้วยตัวเอง เช่นอะไรด้วยตัวเอง เป็น myself ด้วยตัวเขาเอง yourself ของอะไร ของคุณเอง ทำด้วยของคุณเอง เช่น ตอนนี้ฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษ I teach English by myself สังเกตว่ามันจะต้องมีคำว่า by คำว่า by by ในประโยคอ่ะ จะแปลว่าด้วยตัวเอง อันนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้คำว่า self หนูเห็น you ไหม หนูเห็น you ไหม You คือจุดกำเนิด อันนี้คือ you you your yours แล้วก็มาเป็น yourself อ่ะ เดี๋ยวซูมกล้องซูมกล้อง ด้วยระบบยกมือนะคะ อ่ะดู อันแรก อันแรกเป็นประธาน ตัวที่เป็นประธานคือจะเป็น I ต่อมาเมื่อแปลงร่างจากประธานเป็นกรรมก็จะเป็น me ต่อมาเมื่อแปลงร่างจากกรรมเป็นอะไร adjective แสดงความเป็นเจ้าของ ก็จะเป็น my my ที่แปลว่าของฉัน ต่อมาเมื่อจาก my นี้ my ที่แสดงความเป็นเจ้าของก็จะกลายเป็น my ที่แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ในบริบทของกรรมในประโยคก็จะเป็น my อีกแบบหนึ่ง แล้วอันสุดท้าย การบอกว่ากระทำสิ่งนั้นด้วยตนเองก็คือ myself ถ้ามี self แปลว่าด้วยตัวเอง ให้เราจำง่ายๆ นึกถึงคำว่าเสีย self ไม่ self เลยอะ self เนี่ยคือตัวฉัน ตัวเราทำด้วยตนเอง อันนี้คือฉันเอง อันนั้นคุณเอง พวกเราเอง พวกเขาเอง เขาเอง เขาวงเล็บเขาผู้ชาย ต่อมาหล่อนเอง หรือเธอเอง ขออนุญาตใช้คำโบราณนิดนึง ใช้คำว่าหล่อน อ่ะ หนูจะได้จำได้ดีๆ คำว่า her หล่อนหรือเธอ อะไรแบบนี้ แล้วก็ itself ด้วยตัวมันเอง เช่นเมื่อกี้ แมวร้องด้วยตัวมันเอง อ่ะ แล้วให้สังเกตคำว่า you ครูเคยบอกใช่ไหมว่า you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่า มันเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์จริง ๆ สมมุติว่า self คนหนึ่งคนใช่ไหม มันจะเป็น S E L F ถูกต้องไหมคะ เราเรียนเรื่องการเติม S E S มาแล้ว ถ้าเกิดว่าคำนั้นเป็นพหูพจน์ ลงท้ายด้วย F จะต้องเปลี่ยนเป็น V E S แต่ว่า yourself สามารถเขียนได้ทั้ง yourself แบบ S E L F กับ S E L V E S แปลว่า yourself เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา ourself ourself เนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว มันมาจากอะไร มันมาจาก we อ่ะ ไล่ไป ประธานเป็น we ต่อมาพอเป็นกรรมเป็น us ต่อมาพอเป็นอะไร การแสดงความเป็นเจ้าของเป็น our ต่อมา เป็นการเป็นแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่อยู่ในอะไร อยู่ในท้ายประโยคจะต้องเป็น theirs their ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ผิดแล้วเนี่ย อันนี้ ours สังเกตนะ ข้อสังเกตง่ายๆ จากประธานเปลี่ยนเป็นกรรมเนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปใช่ไหม แต่จากการแสดงความเป็นเจ้าของเปลี่ยนเป็นการแสดงบอกความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่อยู่ในรูปกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนอกจาก my กับ my เนี่ย your มันก็แค่เติม s our มันก็เติม s เป็น ours their มันก็เติม s เป็น theirs his นี่ยิ่งไม่เปลี่ยนรูปเลย her ก็เป็น hers its ก็จะเป็น its เหมือนเดิม ถ้ามาลงท้ายด้วย s อยู่แล้ว มันก็จะไม่เปลี่ยนรูป อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูได้บอกความหมายของทั้งหมดแล้ว ทีนี้พวกเรามาไล่เรียงกันอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะไปทำความเข้าใจของแต่ละประโยค เรามาไล่เรียงกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะ I เป็นประธาน ต่อมาเป็น me my my แล้วก็ myself you เป็น you your yours yourself หรือ yourself we us our ours ourselves They, them, their, theirs, themselves, he, him, his, his, himself, she, her, her, hers, herself, it, it, its, its, it แบบมี s นะ it แบบมี s อ่ะ it, it, its, its, itself แบบนี้นะคะนักเรียน และทีนี้เดี๋ยวครูจะมีตัวเป็น mind mapping ให้หนูไว้ใช้จำอีกตัวหนึ่ง